สวัสดีครับพี่น้องผองพี่ชาว อาร์ โอ วี นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นต้นฤดูนะครับกับ rank นะครับ rank match นะครับ rank Diamond นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ rank Diamond Diamond สองนะครับ ก็จะมีทั้งคนในช่วงต้นฤดูอย่างนี้ก็จะมีทั้งพวก คนที่เป็นมือใหม่คนที่เล่นเก่งคนที่เล่นไม่เก่งคนที่เล่นตามสไตล์ต่างๆนะครับก็จะคละเคล้าปนกันไปนะครับก็จะ เข้าขากันบ้างไม่เข้าขากันบ้างนะครับผมคนที่เคยเป็นเทพจาก จาก rank match นะครับในฤดูซีซั่นก่อนนะครับก็อาจจะมาเป็นไก่ในซีซั่นนี้ก็ได้นะครับผม นะ ซึ่งใน เกมเกมนี้นะครับผมก็จะ ได้รับบทนะครับเป็น ตำแหน่งนะครับ เขาเรียกอะไร Slayer Lane นะครับผมก็เป็นเลนที่ ก็ไม่ถือว่าเป็นเลนที่ถนัดแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับซึ่งตัวที่ผมจะใช้เล่นเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนะครับสองตัวก็คือ ถ้าไม่ทาราก็จะใช้โอเมนนะครับส่วนใหญ่จะใช้โอเมนนะครับแต่วันนี้จะใช้ทารานะครับ ทารานะครับสาวสวย สวยหรือเปล่าไม่รู้ผู้หญิงอัศวินหญิงนะครับเกราะเหล็กนะครับหมายดูเกราะหนาตึบก็น่าจะหนักนะแต่ดูคล่องตัวคล่องตัวนะซึ่งมากับค้อนอันหนักอึ้งอีกอ่ะเอาเข้าไปนะครับ เอาจริงๆน้ำหนักตัวกับน้ำหนักน้ำหนักค้อนเนี่ยน้ำหนักค้อนน่าจะ น่าจะหนักกว่าน้ำหนักตัวนะไม่รู้มันสมดุลกันได้ยังไงนะ ปกติมันก็ไม่ควรจะถือค้อนวิ่งไปวิ่งมาได้นะ แต่ว่าทารานะทาราเธอทำได้นะเธอมีกล้ามเนื้อที่มหัศจรรย์ก็น่าจะเป็นแบบ กล้ามเนื้อเวทมนต์แล้วกันเนาะ กล้ามเนื้อเวทมนต์นะฮะ แล้วกันนะค้อนก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็เป็นไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่ค้อนธรรมดาเนาะก็เป็นค้อนที่ สร้างจากผลึกเวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะผลึกเป็นคริสตัลประหลาดประหลาดนะครับ ค้อนแห่งทารานะฮะผมก็ออกจะออกแนวๆแบบแต่งตัวเหมือนทอนิดนึงนะฮะ แต่งตัวเหมือนทอแต่ว่าไม่ใช่ทอนะฮะ เอาละครับ โอเค วันนี้เราก็จะเปิดเกมกันด้วย ทารานะฮะ สำหรับการโจมตีของทารานะก็จะมีท่า หลักๆอยู่สามท่าอยู่แล้วเนาะก็คือท่ากระโดดเข้าไปตีนะก็คืออันนี้ก็หวังผลระยะไกลได้นะครับสัก สองสาม ช่วงตัวนะฮะ อืมแล้วก็ถ้า สวิงค้อนเหวี่ยงค้อนรอบตัวนะก็ จะโจมตีถูกประมาณสองหรือฮิตสามฮิตไม่แน่ใจความเสียหายก็พอสมควรอยู่รอบตัวเองนะฮะ อ่ะซึ่งการออกท่าโจมตีนะ ผมขอออก ออกท่าสวิงค้อนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ เพิ่มความเร็วนะครับ ส่วนของทางฝั่งซ้ายผมจะไม่เลือกนะผมจะเอาตามที่ ที่ตัวเกมมันแนะนำมาแล้วกันนะครับ แน่นอนผมก็ต้องสงสัยไว้ก่อนว่าศัตรูอยู่ในป่านะครับ ส่วนของที่ผมติดมาด้วยอีกอันนึงก็คือทำให้ศัตรูอ่อนแรงนะครับสังเกตนะครับว่า โอ้โหแต่แต่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เป็นแท้งเหมือนกันนะครับก็จะอ่อนแรง อาจจะไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่นะอาจ ก็เดี๋ยวรอเพราะว่า ทางฝั่งโน้นเขาก็จะอาศัยว่าเขาแกร่งกว่านะครับผม ตัวเป็นตัวแทงที่แกร่งกว่ามันชื่ออะไรวะผมจำได้เออช่างหัวมันเถอะ อ่ะ นะครับความแกร่งนะครับก็จะมีมากกว่านิดหน่อยนะครับ ของเราก็อาจจะอาศัยว่าเราจะมี skill ที่แบบ ใช้เพิ่ม เอช พี อยู่ครับ skill หนึ่งนะอันนี้เราก็ทิ้งฐานไปเลยครับไปเติม เอช พี เดี๋ยวปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ช่างหัวมันนะ ช่างหัวมัน เดี๋ยวเราได้ skill เติม เอช พี แล้วเราค่อยลุยนะฮะ
การต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
คือปกติอยู่ฝั่งนี้ก็นะฮะ ส่วนใหญ่ป่าจะมีคนมาเติมนะครับเติมความสุขทุกคนแห่งนะครับ อ่านี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับไม่ปล่อยมันไปนะครับ แล้วงั้นเราก็จะไปช่วยฝั่งอื่นกันครับ อ๋อจำได้ละไอ้มาหลอก <laughs> มาหลอกที่โดนลุมเมื่อกี้คือชื่อจำได้ละมันคือไอ้มาหลอกนะ มาหลอกบอกอย่าทำข่อย
ต่อสู้ไม่จำเป็น
ไม่ทำไม่ได้หรอกเพื่อนนาย ก็นายแกร่งนะนายก็ต้องโดนลุมตืบอย่างนี้นะฮะ อึ๊บ อ่า ดึงชื่อนะ มาทันตีหัวมาหลอกได้อีกหนึ่งโบกนะ ปึ๊บ อืมอ่ะเราได้ skill ครบแล้วเราเริ่มห้าวนะครับเราเริ่มห้าว แต่ก็ยังสู้มาหลอกไม่ได้โดนนะมีนารอ มีนารอสรอรอรอคอยซ้ำอยู่นะอยู่ในป่านะครับ ป่าฝั่งเราไม่ปลอดภัยนะครับ จริงๆก็ควรจะเตือนเพื่อนหน่อยครับป่าฝั่งเรามันไม่ปลอดภัยนะ แต่ไม่ทราบว่าแครี่เราไปทำอะไรในป่าจ๊ะ ปึ๊บ อืม อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห สู้ไม่ได้จริงๆนะ สู้ไม่ได้จริงๆ อันนี้ต้องปล่อยไป ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาแล้ว มาแล้ว ใจเย็นๆ ใจ เอ้า แหม มาหลอกหนีไม่ได้อีกแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ย ไอ้โฉดมาล็อก
กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย มันไม่ได้หนีไปไหนเว้ย มันไปซ่อนอยู่หลังป้อมมันเอง เนี่ยครับ เราแอบลอยมันในป่าได้ไหม
ถูกโจมตี
ไม่ได้ครับ มันไปแล้วครับ แหม เอาแล้วครับ
ป้อมเลนกลางของ
อุ้ย ออกมาเร็วเกิน ชึก
Your tower has been destroyed.
โอ้ย ไม่ได้ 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 มาหลอกมันแกร่งกว่าครับ ถ้าจะเทียบกับระหว่างแท้งกับแท้งนะครับ สู้มาหลอกไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะพลังโจมตีหรือพลังป้องกันนะฮะ
ของเราถูกโจมตี
มันต้องแบบ ต้อง ต้องมีคนลวนลุมอ่ะ มาหลอกมึงสมควรโดนลุมจริงๆอ่ะ สู้มันไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้เว้ย เพื่อนมาหน่อยเว้ย โอ้ย
ของเรา
เซ็ง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เอ้ย เอา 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 เอ้ย เอ้ย
Has been destroyed. An enemy has been defeated.
อ๋อ ตายตาหลับสักทีครับ มา มาหรอก นะ โดนเพื่อนเราสอยไปแล้วครับ ขอบคุณมาก
Your team has destroyed a tower. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะ ใครเนี่ย ยี่หนาเหรอ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เหนือ อีหนา ครับครับทาราดีอย่างครับคือไม่ต้องไปตั้งต้นไกลครับผม คือ แค่นี้ก็ เอช พี เต็มนะเรียบร้อยแล้วครับ โอ้แต่ ใส่เกาะเหล็กสนาพลังป้องกันอ่อนอ่อน อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ อืม ยี่หนาเป็นหมอรำนะครับยี่หนา ยี่หนาก็จะมี ท่ารำเป็นท่าโจมตีนะฮะ ปึ๊บ แต่ทาราเราอ่านะ ยังรักษาตัวรอดเป็นยอดจินะครับยังไม่ตายนะฮะ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
จึงจึงเอาละครับใครไม่ ใครไม่ตีเป็นเพื่อนก็ไม่สนแล้วฮะ กูจะตีสเลเยอร์นะ <laughs> เอามึงก็ มึงก็มาตีเป็นเพื่อนกูน้อย อ๋อเขาบอกเขาบอกเขางานยุ่งแล้วเขางานยุ่ง ศัตรูเยอะ อียี่หนามาเสือกทำไม แหม ออกตาย ในที่สุดก็ตายจนได้ครับ หลังจากเราลนหาที่ตายมาสักระยะนะฮะ ไอ้ Slayer Slayer นะครับของเรานะครับฝ่ายเรา แต่ยังเป็น Slayer ยังเป็นพวก Vanguard อยู่เนาะยังไม่ได้เป็น Slayer นะครับ โอ้ เสียเลย ป้อมที่เราอุตส่าห์อุทิศชีวิตป้องกันนะครับ จริงฮะถ้าเราแบบจะเล่นกันป้อมนั้นเราจะต้องไม่ตายนะ ถ้าเราเลือกเราเราว่า เราจะป้องกันป้อม
Super creep ถูกส่งออกไป
ไม่ให้ใครมาโจมตี
แต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาหลายตัวด้วย อืม อืม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เซ็งอะถอยก่อนถอยก่อน
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
อ๋อ เออเล่นฝั่ง offlane เนี่ยแบบว่ารู้สึก ไม่ค่อยมีประโยชน์กับชาวบ้านเขาเลยฮะ เห็นไหม อ่ะไหนไหนนะลองเข้า teamfight บ้างดิ ไอ้มาล็อกอีกแล้ว ไอ้มาล็อกไอ้มาล็อก อ๋อ อุ้ย โอ้โห เล่นซะเพื่อนกูเละ ไหนไหนอีมาล็อก อีมาล็อกเหรอ เออ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
ฟันมันฟันมัน หอ carry เราไม่กลับบ้านบ้างเหรอ carry จะตายอยู่แล้วนะพี่ เอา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 แห่มาแล้ว เอาเอาเอาเขาเขาโต้กลับนะเขาโต้กลับเพนเพนเพนกูว่าแล้วมึงไม่กลับบ้าน <laughs> มึงก็จะแหม เข้าอยู่นั่นแหละ เออ อ่ะยี่หนายี่หนา มึงมึงไล่ป่ากูเหรอ อืออือ ยี่หนามึงตายซะเถอะ อ้าอีมาหลอกมึงมาช่วย <laughs> ตาย ปะโถเว้ย ปะโถเว้ย
Your tower has been destroyed. ป้อมในของเราถูกโจมตี
ก็มันมันอยู่นะถือว่าเล่น <laughs> ถือว่าเป็นพวกที่แบบเล่นเก่งๆก็อยู่ด้วยกันอยู่นะแบบว่า แหมก็ต่างคนก็แบบเหมือนแบบ support ทีมอ่าสามารถมีอะไรที่แบบ support ทีมได้เต็มที่นะ เอออย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียวจำไว้จำไว้ อีกนิดเดียวอ๋อได้แล้ว Slayer กูไปละกูได้ Slayer แล้ว ปึ้งปึ้ง Slayer ขอปล่อยเลนกลางนะครับ ขอเลนกลาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เพราะเลนกลางมันใกล้จะทะลุแล้วไง อ่า เสร็จแล้วพวกมันก็จะไปกันเลนกลางกันหมดนะครับ
An enemy has been defeated. ข้อเสียต่างกัน
อืม แต่ว่า มันดันเป็นจังหวะที่เพื่อนเรา น็อกกันหมดพอดี นะครับ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
อันนี้คือ ต้องรีบตีรีบหนีนะครับ ตอนนี้เรากระจายทีมกันอยู่ แล้วก็มาแอบดูมาแอบซุ่มดูก่อนว่า ฝั่งโน้นจะออกมากันแวนการ์ดไหมครับปรากฏว่ามันมากันฝั่งเรานะครับ มากันฝั่งนี้ครับ แล้วก็รีบหนีไปฝั่งโน้นนะครับ อ่ะโอเค ถือว่าการตี Slayer รอบนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการลองอาวุธ
โห อะไรวะเนี่ย
Ultimate.
คิด <laughs> กินหน้ามืดเลยไม่ดูโดนอะไร ขีดพลังวูบไปเฉย เอช พี วูบหมดเลย ตกใจเลยฮะ โอ้โห เกือบตายฮะ โดนอะไรวะ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ เข้าไปแซะมันหน่อยซิ มา กูมาแซะแล้วนะ ไม่มากันเหรอ ไม่มากันชนะแล้วนะ โอ้ ชนะกันแบบงงๆนะ น้องๆก็คงฝั่งนู้นคงใจออกครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นทาราตัวไม่ถนัดอีกตัวหนึ่งนะ ชนะแบบงงๆครับ เอาฝั่งนู้นเอาเลิกเล่นแล้ว โอเคครับ โอเค วันนี้โอเค ไม่เสียเวลาเยอะดีนะครับ สำหรับตำแหน่งไดมอนด์หนึ่งนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับในทีมรู้สึกว่าแบบ วันนี้ ทั้งฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ ทุกคนก็แต่วันนี้ทีมเราก็ ถือว่าเข้าขากันอย่างมหัศจรรย์นะ ไม่รู้เข้าขากันได้ไง โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ